ปวดตั้งแต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ย
เป็นกระดูกทับเส้น
พอเราลุกขึ้นได้อ่ะมันโดนขาบวม
จะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะสองผ่าสองเที่ยวยังไม่หายเลย
ตั้งมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ ถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว เป็นแสน
ปวดปวดเอวแล้วก็ล้าวลงมาขานี่แหละจ้ะ
อ๋อปวดตามเอวร้าวลงไปตาม
ตามเอวล้าวลงมาขา
มีชา
มันชาชาไม่ชาจ้ะแต่ปวด
ยังไม่ชาแต่ปวดมาก
จ้ะปวดมากปวดจนเดินไม่ได้แหละ ถ้าอยู่บนบ้านต้องถัดเอาอ่ะ
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะถ้าดักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
ของเลยเอ๊ะปวดหลังก็หาย แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย ปวดมาก ปวดจนโล่งหาย
การปวดการบวมมันก็หายโดยที่ว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะเชื่อว่า แค่เราทานทีละแก้วเนี่ย
จ้ะ
มันมันช่วยได้ขนาดนี้
ค่ะ
เอวเคยเจ็บก็ก็ไม่เจ็บ
แพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ มันคุ้ม
น่ะนะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะ ไม่แพงหรอกบางคนน่ะ บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
ถามว่าแพงไหมไม่แพง อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัวอ้าวหายได้โดยโดยปริยาย
มีอาการปวดบริเวณไหน
ปวดปวดเอวแล้วก็ล้าวลงมาขานี่แหละจ้ะ
อ๋อปวดตามเอวร้าวลงไปตาม
ตามเอวล้าวลงมาขา
มีชา
มันชาชาไม่ชาจ้ะแต่ปวด
ยังไม่ชาแต่ปวดมาก
จ้ะปวดมากปวดจนเดินไม่ได้แหละ ถ้าอยู่บนบ้านต้องถัดเอาอ่ะ
อ่า เป็นมาหลายปีหรือยังคะแม่
เริ่มเริ่มปวดเอวก็ตอนปีห้าเก้าเนี่ย ที่รถชนน่ะ แต่พอสักสักปีหกสองนี่แหละมามาปวดข้อเข่า แล้วปวดมากเอาปีนี่แหละปวดมาก ไปจำศีลไปอะไรก็จนนั่งพับเพียบไม่ได้ขัดสมาธิก็ไม่ได้อะลูกแม่ก็นั่งเหยียดขานั่งหลังๆ แล้วก็เหยียดขาเอา
เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนจ้ะเบาเลยแหละ ลุกนั่งแต่ก่อนขัดสมาธิก็ไม่ได้นั่งก็เหยียดขา
อ่า
ขึ้นบันไดนี่ก็คานขึ้นแล้วก็คานลงอ่ะถัดลง
อ๋อ
ถัดขึ้น ตอนนี้ขึ้นลงได้สบายแล้วจับขึ้นเดินได้สบายเลยลูก
อันนี้คือเดินคล่องตัว
จะเดินคล่องเนี่ย
อาการ
ใส่บาตรก็ไม่ต้องถือไม้แล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนถือไม้เท้าไปใส่บาตรเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ต้องถือแล้วลูก
ค่ะแม่ค่ะถือว่าสุดยอดแล้วก็เห็นผลลัพธ์
จะเห็นผลจริง ๆจ้ะ
ค่ะแม่
พอลองมามากแล้วหลายยี่ห้อแล้วจนเบื่อแล้วแหละจนไม่อยากจะซื้อแล้ว
ค่ะ
แต่มามาลองอันเนี้ยเห็นผลมาในกล่องแรกเลยอะลูก
เห็นผลมาวิธีไหนรักษาด้วยวิธีไหนมาบ้างที่แม่รักษาตัว
ก็ตอนอยู่กรุงเทพก็ฉีดยาหาหมอนวด กินยาชุดยาอะไรตรงไหนว่าดีก็ไปหมดเลยลูก
อ๋อค่ะ
จนเขาจนเบื่อแล้วก็เลยกลับมาอยู่บ้านนี่แหละพอกลับมาอยู่บ้านก็มานั่งดูเฟซดูโทรศัพท์นี่แหละ
อ่า
ก็เห็นเขานี่ ก็เลยเออลองดูว่างั้น
จ้ะแม่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่แม่
คุ้มค่าลูกคุ้มค่าจริงๆ
ค่ะสุดยอด
แม่ยอมรับเลย
อ่า มัน
จะซื้อนี่จนลูกไม่หวงแล้วสั่งเลยสั่งเลย
เออเพราะว่าทานแล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะ
จ้ะ
แม่เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆนะคะ
จ้ะจ้ะ
อ่าแล้วก็ถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้คะแนนดี
แม่แม่ว่าให้เต็มร้อยเลยแหละสำหรับแม่นะแม่แม่ว่าเต็มร้อยเลย
ให้มี
เพียงกล่องเดียวแม่แม่ก็เห็นผลแล้วอ่ะ
อ่าค่ะ
ปวดทรมานนอนนี่โอ้ยปวดแสบปวดร้อนตรงข้อเข่าอะ
ค่ะ
เหมือนกับไฟเหมือนเหมือนกับเราเอามือไปอังไฟอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนเวลาเราผิงไฟนะว่าเข่ามันจะร้อนอย่างนั้นเนี่ย
จ้ะ
ตอนกลางคืนนะยิ่งหน้าหนาวแล้วยิ่งปวด แต่ตอนนี้สบายเลย อาจจะแนะนำคนที่สูงอายุแล้วอ่ะที่ปวดน่ะ นี่เรื่องจริงไม่ได้โกหก
อ่า
ทานแล้วหายจริง ๆ เป็นกล่องแรกก็รู้สึกว่าเบาเลยอ่ะ
จ้ะ
นี่ขนาดไม่ได้ปวดธรรมดานะ ปวดรถชนกระเด็นขึ้นหน้ารถเขาแล้วกลิ้งลงมาเหมือนในหนังเลยอ่ะ
ตั้งแต่สมัยนู้นก็คือรักษาตัวมาโดยตลอด
ใช่ ตั้งรักษาตัวมาตั้งแต่ห้าเก้าอ่ะ
ตั้งแต่ปีห้า
ไม่เคยหายเลย
ค่ะ
เนี่ยกลางวันก็อยู่ได้แต่ตรงนั้นแล้วก็คานมาตรงเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ทิ้งไอ้ตีขาแล้วตีขาไปบนบ้านก็ใช้ไม้เท้า แต่ทุกวันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม้เท้าแล้ว
ไม่ได้ใช้ไม้เท้าแล้วไปใส่บาตรเขาเซลแล้ว
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะสลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไม่ไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอะตัวมันเนี่ยเนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย
จากที่มัน
เออ
ตึงๆเส้นมันตึงๆแม่รู้สึกว่ามัน
เออ แล้วถามพ่อเขาว่าเป็นไงมั่งเนื้อเขาว่าเออเฮ้ยเนื้อมันนิ่มเว้ยกูว่า
อ่า
เนี่ยเออเพิ่งจะหกสิบแล้วเราต้องเจ็ดสิบป่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก
อ่า
เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่ มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาว่ะ
แม่
เออ
แม่ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ มันคุ้ม
น่ะนะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะ
ค่ะ
บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้ะอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้บนนั้นน่ะแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่า
เออบอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
ค่ะ
คนน่ะเนี่ยถามแฟนเนี่ยแล้วเรื่องจริงฉันมาพูดจริงแล้วมาด่าอีกด้วยนะมึงไม่กินมึงก็ตายแต่คนที่ปวดเข่าปวดขานะ มาลองทดลองตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยอะมันโคตรสุดยอดเลยนะ
อ่า
จะว่าแพงอ่ะมันไม่แพงมันคุ้มอ่ะนะเออลองกินดูเนี่ย เป็นกันเยอะแยะไปนะปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ไม่ต้อง
ชวนชวนกัน
นะแม่ลองมาทานผลิตภัณฑ์
อ่า
ตัวนี้ดูนะคะ
อ่า
แม่คะถ้ามีถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูลกี่คะแนน
ก็ให้เต็มนั่นแหละให้เต็มร้อยคะแนนก็ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วดีบูลเนี่ย
อุ๊ยสุดยอดมากๆคุณมีคะแนนให้หนึ่งร้อยคะแนนแม่ก็ให้หนึ่งร้อยคะแนนนะ
อ่า อ่าใช่
แล้วพ่อพึงพอใจแค่ไหนคุณพ่อจะให้กี่คะแนนดี
กินนอนหลับสบาย
ให้
แม่มันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
เออ
สุดยอดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองท่านนะคะ
เออ เดินมาเรื่องจริง
ให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรา
เออ ใช่
เนี่ยวันเนี้ยเบาตัวเลยนะเนี่ยเบาตัวหยงเลยอะ
ซึ่ง เห็นไหม
หน้าม้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเรากินน่ะ เราก็ต้องพูดเรื่องความตรงใช่ไหมใครใครเป็นอย่างนี้แบบไอ้ต้อยเนี่ยนะฉันฉันฉันแถวนี้ก็เรียกไอ้ต้อยแต่ถ้าแกเป็นแบบไอ้ต้อยมั่งถ้าไม่กินตัวนี้นะ มันก็ไม่ยอมหายหรอก มันก็กินยาแก้ปวดไปจนตายแหละ เชื่อมา
นานใช่ไหม
เออเรื่องจริง
อันนี้ ก่อนหน้านี้แม่ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัว แม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัว แต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเราถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะ ถูเราถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
อ่า ใช่ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉัน ฉันกลัว
จ้า อ่า
ยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ย ฉันไม่เคยเข้าโรงพยาบาลหรอกนะ
ค่ะ
เพราะฉันไม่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 ยอมกิน
นาน
ถามแฟนได้ ไม่เคยไปโรงพยาบาล
ไม่ไปลง
ถ้าไม่ดีนะกินทีเดียวก็ฉันก็ไม่ต่างแล้วอ่ะจริงไหม
ข้าวคุ้มราคา นะ นะคะอ่า
อืม เหมือนกันหมดนะถ้ากินไม่ดีนะใครจะต่างใช่ไหม
ใช่
กินแล้วมันเบาอ่ะ ไปก็ไปลงปลา
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมแม่
เออ ดีมากเลยอ่ะ
พูดพูดได้ถึงขั้นนั้นใช่ไหมถือว่าได้ชีวิตใหม่
ได้ได้ได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันสบายมันโล่ง อะไรมันก็ไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่อะไรทั้งหมดแล้วนะ
ยาอะไรมันจะผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมามานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอะ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้า
กายภาพบำบัดก็ไปอู้ทำทุกอย่าง
อ่ะ
มันก็ทุเลามันก็หายหายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็
หายแล้วก็เป็นเหมือนเออ ก็เป็นอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมก็เป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายนี่ขานี่มัน
กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม ค่ะ
คล้ายๆมันมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยเพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
อืม จ้า
คันเร่ง
แล้วมันมาเป็นฝั่งขวา
คันเร่ง ฝั่งขวาแล้วก็จะไม่มีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่ มันช้าแล้ว
โอ้อันตรายอันตรายพ่อไปเนี่ย
เออ บางทีเหยียบไปหุ้ยร้อยกว่าเลยนี่ขามันจะยกไม่ค่อยขึ้น มันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ยนะคะ
โอ้โห เรียกว่าสุดๆเลย ยังนึกว่าเออชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงิน ยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเอง
อืม
ไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
ใช่ ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้
เนาะพ่อ
ไปไหนไม่ได้
ใช่
มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้ เดินไม่ได้
ใช่พ่อก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลานแล้วพ่อ
เออ
ซื้อเองจ้ะ
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
รักษาเองค่ะ พ่อช่วยบอกกับอ่าท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้า
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ย เป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้า
ไม่มีใครมาจ้างไม่ก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
อ่า จ้าแล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะคะ
อืม ก็พ่อค้าเหมือนกัน
จ้า ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะพ่อไม่ได้นั่นละ
ใช่ ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผล พอรู้ผลเราก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ย
ใช่
ทั้งวันเนี่ย กินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่อง ถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องพันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อ่า
อย่าไปฟังคนอื่น
อ่า ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อ ขอให้พิสูจน์อ๋อ
จ้ะ อ่า
มันก็ก็มันมีความภูมิใจที่เราหายอะเนาะ
จ้ะ
เราก็ดีใจว่าเออ ไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินและเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นมากเลยอะ
อืม
เลยที่เราเป็นมารักษามาจนอื้อหือเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้วว่า
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
ถือว่า เคยนอนโรงพยาบาลเพราะกระดูกทับเส้นนี้แล้วเหรอพ่อ
มันเป็น เดี๋ยวโอ้ยไปมาสองเที่ยวสามเที่ยวเอกชนทั้งหมด แล้วเข้าเอกชนหนูคิดดูสิ
โอ้พ่อ
เท่าไหร่
บานเลยแล้วอะถ้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลักหลายหมื่นนะเนี่ยค่ะ
เอกชนนะแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมด รักษาเงินสดหมด
ค่ะ อ่า
คิดดูอะ
เขาจะให้พ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไง
เพิ่งผ่าไม่ยอมผ่า
เขาจะให้ผ่าแต่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ทำไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไง
ไม่ใช่กลัวว่ายังไงล่ะ
กลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเดิม คือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา
ใช่
ก็คิดว่าต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธี แต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหน
จ้ะ จ้ะ
วิธีรักษาทั้งมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ
อ่าจ้ะ
ถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว เป็นแสน
การปวดการปวดการบวมมันก็หายโดยที่ว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะเชื่อว่า แค่เราทานทีละแก้วเนี่ย มันมันมันช่วยได้ขนาดนี้
จ้ะ ค่ะ
มันถ้าเราชงเสร็จเนี่ย
จ้ะ
รสชาติมันก็มันธรรมดานะคือว่ามันไม่ได้หวานไม่ได้นั่นแต่ก็
คือรสชาติไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวทานง่าย
มันทำไมมันถึงดีค่ะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวทานง่าย
ค่ะ
แต่ทำไมมันถึงคุณภาพมันถึงดีขนาดนี้
ค่ะ
ดีมากๆคือว่ามันแบบมันบอกโจทย์ได้เลยว่าคือชอบอะตอนเนี้ย
ค่ะ
มัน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 ปวดมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นที่ว่าเราจะลุกจะนั่งนี่แบบลำบากมาก
จ้ะ
ต้องใช้มือยันทะยันพื้นนะคะ แล้วก็ลุกแบบลำบากมากๆ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็พอพอเราลุกขึ้นได้แล้วก็มันก็เริ่มค่ะ
เข่าบวมด้วยใช่ไหมคะ
พอเราลุกขึ้นได้อ่ะมันโดนขาบวม
จ้ะ
เราเดินไปเดินมานานนานนานคนครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการบวมมาก
ค่ะ
หลังจากที่ว่าทานตัวนี้น่ะ อาการแปลกที่ว่ามาทำไมมันถึง มันถึงตอบโจทย์ได้ว่าทำไมหัวเข่ามันถึงไม่บวม
จ้ะ
ทำไมมันถึงได้ดีแล้วก็การ
คือบวมนี้ยุบลง
ขายุบลงมากเลยที่นี่ที่ว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่สามเนี่ยค่ะซองที่สามเอง
ค่ะ จ้ะ
ถ้าพอที่สี่ที่ห้าพี่ก็เออพอมันหมดไปสักอาทิตย์พี่ก็ต่อยติดต่อหนูไปเลยว่า ตัวนี้มันดีมาก
ค่ะ ค่ะ
จากที่ว่าเดินแบบมันจะบวมเวลายืนทำกับข้าวก็บวม
ค่ะ
ว่าง่าย ๆ ตอนนี้
จ้ะ
ตอนนี้ทดลองดูแล้วว่าเอ๊ะมันไม่บวม
ค่ะ
นี่สรุปตัวนี้พี่เปิดใจเต็มๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องคนไหนหรือปู่ป้านะพี่ป้านาอาที่น้องทั้งหลายที่ว่ากำลังเป็นอยู่ ลองเปิดใจตัวนี้ดู มันไม่แพงค่ะ
ค่ะ
แต่มันคุ้มกับผลิตภัณฑ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้แบบสุดยอด อาการเรามันแบบ
ค่ะ
มันตอบได้มันตอบตัวตัวเราเองได้ว่า เออทำไมมันถึงดีอย่างนี้อะค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ทานมาเยอะมาก
ค่ะ
ยาพี่ถ้าเกิดว่าอารมณ์มาให้นะเป็นกองเลย
ค่ะ
แต่แค่บรรเทาอย่างเดียวบรรเทาบรรเทาค่ะ
ก็ทานแล้วก็ไม่ดี ไม่ดีขึ้นแค่บรรเทา แต่ตัวนี้เอาอยู่
ค่ะแต่อันนี้ เอาอยู่เอาอาการที่อยู่แล้วก็วันนี้ไอ้บันไดขึ้นลง
จ้ะ
ก็ขึ้นจะขึ้นได้ขึ้นก่อนก่อนนะละ
เมื่อก่อนล่ะคะ
เมื่อก่อนหลานวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วแม่ย่ายังอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้แม่ย่าก็วิ่งไล่หลานก็ขึ้นได้แล้ว
เมื่อก่อนเดินนี่คือต้องจับราวบันไดค่อยๆขึ้นใช่ไหมคะตอนนี้เป็นไงคะ
แต่ค่ะ ค่ะต้องจับแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ต้องคือ คือจับเพราะว่าขาเรามัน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 ตึงใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องจับขึ้นก็ขึ้น
ค่ะ ขึ้นได้เลยอย่างสบายโดยที่ไม่ต้องจับ
ขึ้นได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เร็วเหมือนเด็กๆแต่ก็ขึ้นได้ค่ะ
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่าเราก็เพิ่งจะทานไม่เท่าไหร่ ถ้าเราทานต่อเนื่องก็คงจะโอเคแต่ยิ่งกว่านี้
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้คือพอใจแล้วค่ะ แค่นี้พอใจที่ว่าที่เราซื้อไปแค่นี้ก็มันมันตอบโจทย์ได้แบบ
จ้ะ
เต็มร้อยอะค่ะ
จ้ะ
สรุปแล้วเปิดใจตอนนี้เต็มเต็มๆค่ะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าอ่ามีหนึ่งร้อยคะแนนนะคะพี่เพนจะให้คะแนนผลิตภัณฑ์ดีบูล
ค่ะ ตัวนี้อะ
กี่คะแนนดีคะ
พี่เทให้เลย ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ติดต่อหนูมาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
พี่เทให้เป็นร้อยคะแนน
ค่ะ สุดยอดมาก
ยอดค่ะ
ๆ เลยค่ะพี่เพนให้หนึ่งร้อยคะแนนเลยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าสุดยอดจริง ๆอ่ะเพราะว่าพี่ผ่านมายากมากแบบมาก ๆ เลยอ่ะจนลำไส้ได้ไม่รู้ทำนี่เปล่า
ค่ะ
แต่ตัวนี้สุดยอดจริงๆเนี่ย
จ้ะ ค่ะ ก็วันนี้พี่เพนก็ได้มายืนยันแล้วนะคะ ว่าเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูเน่แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตอบโจทย์มากๆในเรื่องอ่าไขข้อกระดูกนะคะอ่าพี่เพนอ่าวันนี้ค่ะ
อยากอยากชวนพ่อแม่พี่น้อง
สุก็อยากจะให้พี่เพนช่วยอ่ายืนยันกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ บางทีคุณผู้ชมก็อาจจะคิดว่าสุอ่าว่านให้พี่เพนเป็นหน้าม้า
ไม่ใช่เลยค่ะเราเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำค่ะ
พี่เพน
แต่รู้จักผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ จ้ะ
เราไม่รู้จักกันค่ะ
ช่วย ยืนยันกับคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคนไหนเรื่องเรื่องเรื่องหัวเข่าเรื่องข้อเรื่องกระดูกคือว่าเอวอะไรทุกอย่าง ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ชัดเจนค่ะพ่อแม่พี่น้องพวกพี่ป้าน้าอาที่ว่ามีปัญหาเรื่องเข่า
ค่ะ
เปิดใจเลยค่ะ มันไม่แพงค่ะสำหรับหัวสำหรับความสบายของเราแค่นี้สบายมากตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง ปวดเอวร้าวลงขาปวดหมอนรองกระดูกทับเส้น นิ้วล็อกปวดตามข้อต่างๆนะคะ ก็ไม่ต้องลังเลแล้วก็ไม่ไม่ต้องลังเลนะคะ ก็วันนี้ค่ะสามารถโทรเข้ามาปรึกษา สอบถามที่สุได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างที่โชว์ด้านล่างนี้นะคะ สุยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็จะเป็นคนคอยให้คำแนะนำแก่ลูกค้าเองนะคะสำหรับวันนี้สุกับพี่เพนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกับสุในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เพน.